สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจร opto ของบอร์ด Samsung นะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้า Samsung Part DC เก้าสิบสอง นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนขีดด้านหลังนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างตัวนี้เป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสี่ อี นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น วงจรของการทำงานของ opto นะครับ การต่อไฟหรือว่า ลายวงจรนะครับ ไปฝั่งไหนบ้างนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น ตัวไมโครก็เข้าขา แปดสิบ นะครับ ก็ที่ผมให้ดูตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าอาการเสียของ ตัวนี้นะครับมีค่อนข้างเยอะก็คือ จะเป็นพวกอาการ เปิด ปิด ได้ปกตินะครับกดปุ่ม กด ต่างๆได้ ได้หมดนะครับ แต่ว่ากดปุ่มสตาร์ทนะครับมี มีแต่เสียงนะครับไม่ทำงานนะครับ <coughs> ทีนี้อ่า ตอนแรกเลยผมก็งงนะครับบอร์ดบาง บาง part นะครับบางตัวอ่า part ตัวเมื่อกี้นะครับที่ อ่าผม บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือ มันกดติดแต่ว่า อ่าเปิดปิดได้ปกปกตินะครับแต่ว่าปุ่มกดทุกปุ่มกดไม่ได้นะครับ อ่ากดแล้วไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยกดไม่ได้กดไม่ได้เลย นะครับ แต่ว่ามันจะมีบอร์ดที่เป็นของ อ่า part DC เก้าสิบสองเหมือนกันนะครับก็ลักษณะบอร์ดหรือว่าหน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ อาการเสียนะครับเสียเหมือนกันจุดเดียวกันหรือว่าลักษณะการเสียของอ่า opto ไม่ทำงาน opto ช็อตหรือว่าไม่มีไฟมาเลี้ยง opto นะครับ อ่าในลักษณะเดียวกันเลยแต่ว่าอาการเสียของเขาอ่ะ มันจะเป็น อ่า ก็คือเปิดติด ปิดเปิดติดปกตินะครับแต่ว่า กดปุ่มสตาร์ทไม่ทำงานนะครับจะได้ยินแค่เสียง นะครับ แล้วก็ปุ่มอื่นๆเนี่ยกดได้ปกติอ่าซึ่งแตกต่างจาก อ่าบอร์ดที่เป็นอีก part หนึ่งก็คือ เปิดเปิดติดปกติกดปุ่ม สักปุ่มไม่ได้เลยนะครับ อ่ามันจะต่างกันตรงนี้อีกอันหนึ่ง คือ กดปุ่มสตาร์ทไม่ได้อย่างเดียวมีแต่เสียงอีกอย่างหนึ่งคือ กด ปุ่มได้ทุกปุ่มยกปุ่มยกเว้นปุ่มสตาร์ทแต่ว่ากดแล้วได้ยินเสียงนะครับ อันนี้ต้อง อ่าต้องจำแนกตัวบอร์ดไปนะครับ ก็สรุปว่าอาการเสียเป็นอาการตัวเดียวกันนะครับแกว่าการจุดเสียจุดเดียวกันแต่ว่าการ แสดงอาการต่างกันนะครับโอเคครับ